แย่แล้ว จะทำอย่างไรดี ถ้าน้ำนมหดมีไม่พอให้ลูกน้อย มาดูวิธีกระตุ้นน้ำนมแม่กันค่ะ ว่าจะมีอะไรบ้าง แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์ตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้มีลูกน้อยและครอบครัว สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง มีเงินเข้าบัญชีกันปังๆเลยนะคะ น้ำนมสำหรับทารกแรกเกิด โดยเฉพาะช่วง 6 เดือนแรกสำคัญมาก เพราะทารกยังไม่สามารถทานอาหารเหลวได้นอกจากนมอย่างเดียว หากคุณแม่พบปัญหาน้ำนมหด ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เรามีเทคนิคเรียกและกระตุ้นน้ำนมให้กลับมาพุ่งอีกครั้ง เพื่อลูกน้อยของเรา มาดูกันค่ะว่าจะมีวิธีอะไรบ้าง 1. ปั๊มนมหรือให้ลูกดูดนมทุกๆ 2 ชั่วโมง วิธีนี้ต้องใช้ความพยายามและวินัยกับตัวคุณแม่สำคัญมากค่ะ เพราะการกระตุ้นน้ำนมได้ดีที่สุดคือการกระตุ้นอย่างสม่ำเสมอ โดยให้ทารกดูดเต้าสลับกับปั๊มนมทุกๆ 2 ชั่วโมง เฉลี่ยใน 1 วัน 12 ครั้ง ครั้งละ 20-30 นาทีค่ะ และที่สำคัญต้องปั๊มนมให้หมดเกลี้ยงจากเต้าทุกๆ ครั้ง ในช่วงแรกอาจเหนื่อยและพักผ่อนน้อย เพราะต้องตื่นกลางดึกมาปั๊มนมหากน้ำนมกลับมาพุ่งปกติก็สามารถลดจำนวนการปั๊มนมให้น้อยลงได้ค่ะ 2. ทานอาหารช่วยกระตุ้นน้ำนม การกระตุ้นน้ำนมที่ดีต้องมาพร้อมกับร่างกายที่สุขภาพดีและพร้อมต่อการผลิตนมค่ะ การทานอาหารที่ช่วยกระตุ้นน้ำนมก็สำคัญไม่แพ้กัน คุณแม่ต้องเลือกทานอาหารที่ช่วยขัดน้ำนมให้ผลิตได้มากขึ้น เช่น หัวปลี ขิง แครอท ฟักทอง งาดำ กุ้ยช่าย จะช่วยเพิ่มน้ำนม แล้วยังมีประโยชน์และคุณค่าทางสารอาหารที่ส่งผ่านน้ำนมจากแม่ไปสู่ลูกน้อยสูงอีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นมาทานอาหารเหล่านี้ควบคู่ไปกับการกระตุ้นน้ำนมด้วยวิธีอื่นกันดีกว่านะคะ 3. ดื่มน้ำอุ่น อีกหนึ่งสิ่งที่คุณแม่อาจมองข้าม น้ำอุ่นจะช่วยให้น้ำนมไหลดีมากขึ้น แถมยังกู้น้ำนมที่หดได้ด้วย การดื่มน้ำอุ่นตลอดทั้งวัน สลับกับการดื่มน้ำปกติอย่างน้อย วันละ 3 ลิตร เพราะน้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญมากในการสร้างน้ำนมค่ะ การดื่มน้ำอุ่นเยอะๆ ก็จะยิ่งช่วยให้น้ำนมผลิตได้มากขึ้นค่ะ 4. กินอาหารร้อนเลี่ยงของเย็น ในช่วงนี้คุณแม่ต้องพยายามทานอาหารร้อน หลีกเลี่ยงการทานอาหารเย็นนะคะ เพราะอาหารเย็นจะยิ่งทำให้น้ำนมหดไหลน้อย และอาหารร้อนจะช่วยกระตุ้นให้น้ำนมผลิตมากขึ้น ดังนั้นหลีกเลี่ยงอาหารเย็น เช่น น้ำเย็น ไอศครีม และเครื่องดื่มเย็นๆ หากทานอาหารร้อนอย่างเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ก็จะยิ่งช่วยให้น้ำนมถูกกระตุ้นบ่อยๆ และผลิตได้ปริมาณมากขึ้นด้วยค่ะ และข้อสุดท้าย 5 ทำกิจกรรมสร้างอารมณ์ดี อารมณ์ของคุณแม่มีผลต่อกระบวนการผลิตน้ำนมมาก เพราะช่วงเวลาที่กระตุ้นการผลิตน้ำนมได้ดีที่สุด คือช่วงที่คุณแม่มีความสุขค่ะ หากคุณแม่มีความเครียด อารมณ์ขุ่นมัว จะส่งผลไปยังฮอร์โมนในร่างกาย ทำให้ยับยั้งการผลิตน้ำนมได้น้อยลงด้วยค่ะ ดังนั้นคุณแม่ควรหากิจกรรมที่ช่วยสร้างความผ่อนคลาย และทำให้อารมณ์ดีบ่อยๆ โดยเฉพาะการเที่ยวพักผ่อนบ้าง หรือการดูหนังฟังเพลง เพียงเท่านี้ไม่นานเกินรอ ก็จะกลับมามีน้ำนมไหลอย่างเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ แถมยังดีต่อสุขภาพจิตของคุณแม่อีกด้วยค่ะ เห็นแบบนี้เกรงว่าคุณแม่ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ วิธีเหล่านี้จะช่วยให้คุณแม่กลับมาผลิตน้ำนมได้พุ่งปี๊ดแน่นอน ที่สำคัญคือคุณแม่ต้องมีวินัยให้กับตัวเองในการกระตุ้นน้ำนมอยู่เสมอ รวมถึงวินัยในการรับประทานอาหารประเภทต่างๆ และการดูแลสุขภาพที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อการผลิตน้ำนมที่มีประสิทธิภาพที่สุดนะคะ ค่าน้ำนมของแม่ยิ่งใหญ่ที่สุดและลูกเปรียบเสมือนของขวัญจากฟ้า อย่าลืมกด Subscribe ปุ่มตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลก่อน ลูกสุขภาพแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย